พณท่านนายนันโกโล อึมอุมบา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนามิเบีย กรุงวินฮุก ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่ง ต่อการถึงแก่อสัญกรรมของท่านประธานาธิบดีฮาเก้ กอตฟรีด เกนโกบ แห่งสาธารณรัฐนามิเบีย การจากไปของท่านเป็นการสูญเสียผู้นำซึ่งเป็นที่เคารพยิ่ง ในฐานะผู้ที่ได้อุทิศตนเพื่อความเจริญมั่นคงของประเทศและประชาชนชาวนามิเบีย ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าและพระราชินี ขอแสดงความเสียใจมายังท่านตลอดถึงประชาชนชาวนามิเบีย และครอบครัวของท่านประธานาธิบดีฮาเก้ กอตฟรีด เกมโกบ ในการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว